สวัสดีจ้า ที่บึงหนองบอนนะคะ วันนี้ค่ะ ที่บึงหนองบอนค่ะ ดู นักเรียนนักศึกษา จะมาพายเรือกัน มาเป็นทีมนะคะ คืออาจารย์พามา ดูค่ะ เล่นกันสนุกสนานเลยค่ะเราจะพายเรือกัน ดูนะคะ คุณยายเก็บภาพให้ดู ก็จะมี ผู้ใหญ่พามาแล้วก็นักศึกษาวัยรุ่นกันทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยโอ้อยากเข้าไปเก็บภาพใกล้ๆจังเลย เนี่ย เนี่ย เป็นครูอาจารย์ พามาอบรมวิธี แล้วก็ พาลงมาปฏิบัติจริงแล้วทีนี้ปฏิบัติจริงแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณยายเห็นอยู่ข้างบนนะ <laughs> เขาจะมีเรือเรือแล้วก็ สอนวิธีสอนวิธีพาย ทำยังไงนะคะ เด็กๆก็เข้าใจง่ายง่ายดู เข้าใจง่ายจังเลยพายเรือเป็น เก่งมากเลย นะพายไปได้เลยเห็นไหม สงสัยเขาจะเรียนมาทางนี้แหละเนาะ โอ้ ไปกันได้เลยค่ะดู น้ำไม่ไหลนะคะน้ำนิ่งค่ะเป็นบึงค่ะเป็นบึง น้ำนิ่ง <laughs> เด็กอินเตอร์ทั้งนั้นค่ะเด็กอินเตอร์จะพูดภาษาอังกฤษกันหมด อืม อืมอินเตอร์กันทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ไปละไปได้แล้วนู่นไปได้แล้ว นั่นเก่งมากเลย สงสัยมีผู้ใหญ่พาไปแล้วมั้ง ไม่ใช่นะแต่เป็นนักศึกษากันหมด อ้าวกล้องคุณยายใช่ไหม นู่นนะคะนู่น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  ออกไปแล้ว นู่นค่ะเห็นนิดเดียว ไปแล้วนู่นนู่น นู่นนะคะ นู่นนะคะ เก็บภาพสวยๆให้ดูนะคะ เด็กเขาชอบ เขาชอบมากดูดิ <laughs> สนุกสนาน มีครูมีอาจารย์ค่ะมีผู้ใหญ่พามา ปฏิบัติจริงแล้วนะทีนี้นะ นะคนไหนพายเก่งก็จะไปไกล คนไหน <laughs> คนไหนที่ ไม่เก่งก็จะวนอยู่กับที่นะคะ นู่น เออดีจังเลย ดีจังเลย นู่นแหละค่ะ นู่น กล้องคุณยายก็ไม่นิ่ง แล้วเขาจะไปทางไหนกันนะ เรือใบก็มีนะคะ นี่ นี่เรือใบ นี่ค่ะ ใครเล่นเรือใบเป็นก็ มาได้ค่ะที่นี่เลย นี่ค่ะ นี่ บางวันก็มี มีคนมาเล่นเรือใบ คุณยายก็มาดู แล้วแต่ แล้วแต่วันนะคะ อ้าว ปลา ดิ้นอยู่ใกล้ๆนี่เอง ฝนจะมาแล้วค่ะ ฝนจะมาแล้ว คุณยายก็จะเตรียมตัวกลับแล้ว เก็บภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เสียงนกอยู่ทางโน้น โซนทางโน้นมีนก อันนี้คุณยายเก็บภาพบรรยากาศ นะคะ สวยๆค่ะ นู่นสะพานที่คุณยายขึ้นไปเมื่อกี้ นู่นนะคะ นู่น สะพานนี้คุณยายขึ้นไป แล้วคุณยายเนี่ยก็คงเป็นครูเป็นอาจารย์ค่ะ พามาโอ้ ดิ้นแรงมากเลยใกล้ๆนี่เอง เนี่ย ตุ๊บขึ้นทีหนึ่ง ตัวใหญ่มาก อืมค่ะเด็กๆพายเรือไปถึงนู่นแล้ว เก่งมากเลยอ่ะ ปีกด้วย นู่นนะคะ เสื้อแดงสีเสื้อเสื้อสีส้มนะคะ คุณยายซูมนะคะเนี่ย ที่จริงนะอยู่ไกลมากเลย ฝนจะมาดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าฝนจะมาแล้ว คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า นี่ค่ะ นี่เรือ อยู่ตรงนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เก็บภาพบรรยากาศให้ดู ว่ามีอะไรบ้างที่บึงหนองบอนนะคะ ค่ะ มีเรือให้เล่น โอ้โห ตรงนั้นน่ะ อืม มีอะไรคะ อ๋อ จะมีเรือออกไปตามเด็กๆ โอ้โห ปลา <laughs> ตัวใหญ่มากเลย นู่นนะคะ เรือลำนั้น จะตามเด็กๆไป นี่นะคะ เด็กๆก็ไม่ไปไกลไปไกลไม่ ไม่ได้หรอกค่ะ คือเด็กๆจะพายเรือไม่เป็นกันค่ะ แต่เขา คุณเอ่ออาจารย์เขาจะสาธิตอยู่ข้างบนเมื่อกี้คุณยายเห็นนะ สาธิตให้ดูว่าพายยังไงจับยังไง แค่นี้แค่นี้นานแล้วแต่ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะคุณยายนี่เนาะ ภาพก็ไม่นิ่งมองนู่นมองนี่โอ้ย คณะครูอาจารย์กำลังจะตามเด็กๆลงไปค่ะอู้นู่น นะลำนั้นไปแล้ว โอ้โห น่ามาเล่นจังเลย นู่น นะ เฮ้ยน่าเล่นจัง อืม โอ้โห น่าสนุกจังเลย ดีจังเลย นี่ค่ะเรือ ชั้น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 เนี่ยเก็บเรียงอยู่เนี่ยคือเรือค่ะ ในทางนี้คุณยายจะถ่ายให้ดูค่ะ ทางนี้ก็คือ เรือใบค่ะทางนี้ ดูท้องฟ้าค่ะ ไปแล้วคุณยายเก็บภาพไปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะคุณยายกับหลานๆจ้าติดตามให้ด้วยค่ะ เนี่ยเรือกำลังออกไปตามเด็กๆเนี่ยค่ะ กำลังติดเครื่อง โอเคค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ